สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Thank God It's Kai Day นะครับผมวันนี้เนี่ยก็เป็นช่วงรีวิวกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเราอยู่บ้านนะครับหยุดเชื้อนะครับทำให้แบบว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราก็ทำการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็เลยทำอาหารอยู่บ้านกินค่อนข้างบ่อยนะครับ สิ่งที่เราอยากจะซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยยี่ห้อของ tefal นะครับ รุ่น EY201866 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ คือต้องบอกว่าใหญ่มากกล่องมาใหญ่มากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับ เราก็แกะกล่องมาเรียบร้อยต้องบอกว่านี่ตั้งแต่ส่งมาเนี่ยผมเพิ่งแกะเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ยี่ห้อนี่ครับยี่ห้อ tefal นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นขนาดไซส์ XL เลยนะครับ ก็คือเขาบอกว่าใส่ไก่ได้ทั้งตัวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นเจ้าตัว tefal นะครับรุ่น Easy Fan นะครับขนาดบรรจุเนี่ย 4.2 ลิตร คือต้องบอกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยความจุของเขาที่เขาบอกกันที่เป็นหน่วยวัดกันเนี่ยจะเป็นประมาณบอกว่าเป็นจำนวนลิตรนะครับว่ารุ่นนี้สามารถทอดได้ 2 ลิตร รุ่นนี้ทอดได้ 1 ลิตร รุ่นนี้ทอดได้กี่ซีซีอะไรเงี้ยซึ่งแบบตอนที่เราไปเลือกซื้อเนี่ยเนื่องจากว่าเราซื้อออนไลน์เนี่ยมันทำให้แบบไอ้จำนวนลิตรที่เขาบอกเนี่ยที่บอกว่า 4.2 ลิตรอย่างเงี้ยมันจุได้ขนาดเท่าไหร่วะเราต้องแบบพยายามไปหารีวิวแบบเยอะแยะมากเลยสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราเอามาเปรียบเทียบก็คือขนาดของหม้อทอดนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะบอก dimension ได้ว่าขนาดหม้อทอดเนี่ยมีขนาดความกว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายนะรุ่นนะครับเจ้าตัวนี้เป็นรุ่น tefal นะครับรุ่น EY201866 นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็แน่นอนครับเป็น in China นะครับขนาดบรรจุ 4.2 ลิตรนะครับสเปคคร่าวๆนะครับ 4.2 ลิตรเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีกำลังไฟถึง 1,500 วัตต์นะครับแล้วก็ตั้งเวลาเนี่ยได้สูงสุดถึง 60 นาทีนะครับในการตั้งเวลาทำงานนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิเนี่ยได้อยู่ระหว่าง 80 ถึง 200 องศาเขาบอกว่าเหมาะกับสำหรับทำอาหารเนี่ย 6 คนนะครับเจ้าตัวนี้สามารถถอดประกอบล้างง่ายนะครับเจ้าตัวนี้คือต้องบอกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันพวกนี้ถึงแม้มันจะไร้น้ำมันเนี่ยแต่ว่ามันก็มีพวกคราบสกปรกเวลาอะไรที่เราทำอาหารคือยังไงทำอาหารก็ต้องมีคราบเศษอาหารอยู่ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยควรจะเลือกรุ่นที่มันสามารถทำความสะอาดง่ายนะครับมีแบบมีเคลือบเป็นเทฟลอนอะไรไว้อยู่ข้างในนะครับตรงนี้ก็ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งการทอดปิ้งย่างแล้วก็อบนะครับก็คือซื้อตัวเดียวเนี่ยได้ครบเลยขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วอุณหภูมิเท่าไหร่นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากผลิตภัณฑ์ค่อนข้างใหญ่นะครับเขาก็เลยทำหูหิ้วเนี่ยข้างบนเอาไว้ให้นะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันก็ลืมบอกอีกอย่างนะครับสำหรับเจ้าตัว tefal เนี่ยมันรับประกันทั้งหมด 2 ปีนะครับซึ่งผมบอกตรงว่าคุ้มมากกับราคานี้นะครับสำหรับก็รุ่นนี้ด้วย แกะมานะครับก็เจอคู่มือ 1 เล่ม จะมี คู่มือสำหรับการทำอาหารแต่ละชนิดเนี่ยแล้วบอกจำนวนอุณหภูมิแล้วก็จำนวนนาทีเอาไว้คร่าวๆนะครับว่ามันสามารถทำอะไรบ้างอย่างเช่นเขาจะยกตัวอย่างเป็นรูปง่ายๆนะครับอย่างเช่นเฟรนช์ฟรายนี่เฟรนช์ฟรายเนี่ยก็คือเป็นเฟรนช์ฟรายแช่แข็งนะครับเขาบอกว่าขนาดเนี่ย300ถึง700 กรัมนะครับก็ใช้เวลา 15-20 นาทีนะครับด้วยอุณหภูมิ 200 องศานะครับตรงนี้มีสัญลักษณ์ตรงนี้เดี๋ยวบอกเลยนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าทำไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับทำไปแล้วครึ่งหนึ่งสมมติว่าตั้งเวลาไว้ 15-20 นาที 10 นาทีเนี่ยให้คุณเนี่ยเอาออกมาเขย่าก่อน1รอบนะครับแล้วถึงเอากลับเข้าไปเบรกใหม่ต่อนะครับส่วนถ้าไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนี้ก็คือสามารถทำได้ต่อเนื่องนะครับก็คือคั่วไปเลยนั่นเองแต่ว่านะครับเจ้าตัวคู่มือตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอาหารทุกชนิดนะครับที่อยู่ในคู่มือตัวนี้เนี่ยบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องลองเทียบเคียงดูว่าสมมติถ้าเป็นปลาอย่างเงี้ยเนื้อปลาอย่างเงี้ยคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเป็นจำนวนคร่าวๆนะครับตรงนี้ก็เป็นคู่มือแบบคร่าวๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันต่อนะครับ ด้านในก็ถูกบรรจุมาอย่างดีนะครับตรงนี้เมื่อกี้ก็มีโฟมนะครับเราก็แกะโฟมออกมาแล้วโอเคเดี๋ยวยกเครื่องออกมาเลย เราก็จะเห็นตัวเครื่องอยู่ด้านในนะครับก็ถูกห่อหุ้มออกมาได้แบบผลิตออกมาได้ดีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้แกะมาก็ตรวจสอบรอยด้านนอกก่อนนะครับว่ามีการผ่านการใช้งานหรือว่าอะไรมาแล้วหรือเปล่าแต่ว่านี้เนี่ยใหม่เอี่ยมนะครับยังไม่มีถูกการใช้งานมาก็สำหรับเจ้าตัวเครื่องนะครับเขาก็ดีไซน์เป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับเพื่อให้ใช้ในการประหยัดเนื้อที่จะเห็นว่าขนาดมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยด้านบนตรงนี้นะครับเอาไว้ปรับอุณหภูมินะครับเอาไว้ปรับอุณหภูมิก็จุดซ้ายสุดเนี่ยมันไม่ได้เขียนอุณหภูมิไว้นะครับแต่ว่าถ้าจะเริ่มที่80ก็ต้องอาจจะต้องปรับมาที่อันหนึ่งนะครับแล้วก็ได้สูงสุดถึง200นะครับก็ตอนที่จังหวะปรับเนี่ยก็ไม่ได้ดังติ๊ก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 อะไรนะครับก็เหมือนกับ smooth ดีนะครับหมุนเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็มีไฟแสดงสถานะนะครับตรงนี้น่าจะมีอยู่2ดวงนะครับผมไม่แน่ใจว่าไฟตรงนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปอ่านคู่มือนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับจะไว้ปรับเวลานะครับก็เป็นเหมือนเป็น timer ปกตินะครับพอปรับเวลาไปปุ๊บมันก็จะเหมือนเป็นตัวตั้งเวลานะครับดังติ๊ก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 อะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถตั้งเวลาเนี่ยได้ทั้งหมดประมาณ60นาทีนะครับในการเบรกอาหารนั่นเองนะครับแล้วก็หม้อจุเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่เราแกะมาให้ดู นี่นะครับหม้อจุขนาดใหญ่มากใหญ่มากๆนะครับนี่เห็นไหมปึ๊บนี่เราเอามือเข้าไปกลางเนี่ยทั้งฝ่ามือผมเนี่ยยังไม่เต็มเลยสามารถที่จะ ถอดออกมาล้างได้นะครับนี่ถอดออกมาล้างได้ด้านข้างตรงนี้นะครับจะมียางเอาไว้นะครับเพื่อให้มันสามารถที่จะถอดประกอบแล้วก็ออกมาล้างได้ง่ายนะครับยางตรงนี้เนี่ยไม่ต้องถอดออกนะครับเนื่องจากว่าเป็นฟู้ดเกรดนะครับแล้วก็ทนอุณหภูมินะครับทนอุณหภูมิได้สูงนะครับตรงนี้เขาได้มีการบอกมาแล้วนะครับว่าตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทนอุณหภูมิได้นะครับข้างในตัวนี้นะครับก็จะถูก เคลือบเป็นเทฟลอนไว้ทั้งหมดนะครับก็ด้านข้างตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเป็นเหมือนครีบเอาไว้แบบระบายความร้อนนะครับตรงนี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับนี่ก็คือให้ลมร้อนเนี่ยมันไหลอยู่ข้างในนั่นเองนะครับตรงนี้ด้านในตรงนี้ก็จะโล่งๆนะครับไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็ หลักการของมันก็คือทำงานเป็นแบบให้ลมร้อนเนี่ยไหลผ่านได้ครบทั้งหมดนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็ตรงกลางเนี่ยก็มีรูไว้สำหรับเวลาที่แบบมันมีน้ำมันน้ำมันก็จะลงตรงนี้นะครับ เพื่อแบบมันรีดน้ำมันออกมานั่นเองนะครับ ตรงนี้นี่ นะครับ มีหม้อสวยงามมากนะครับ เดี๋ยว เราค่อยมาลองทำอาหารกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะลองทำดูแล้วรสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวหม้อทอดเจ้าตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ ด้านหลังเนี่ยนอกจากจะเป็นปลั๊กแล้วปลั๊กตัวนี้เนี่ยถอดออกไม่ได้นะครับ ก็คือปลั๊กเนี่ยมันจะเสียบคาไว้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรูระบายความร้อนอยู่ด้านหลังตรงนี้นิดนึงนะครับ จะมีช่องระบายความร้อนอยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมครับนี่มีช่องตรงนี้อยู่เนาะก็เอาไว้ระบายลมร้อนอะไรออกมานะครับ ตรงนี้